สนับสนุนโดยกูดพัท สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องปกูลเทเลอร์จวนนาเนบิวันนี้คุณดิบุญกิจอโพยโอเอสาที่เอ็มนะคะจากสกูวันนี้หนูจะไปดีชนค่ะ นี่ค่ะ Iron man Iron man ใช่ไหม
ก่อนอื่นต้องทำยังไง
อย่า Iron man พูดได้
พูดได้ดิ ก่อนอื่นเราจะมาตัดกระดาษก่อนนะ
ค่ะตัดกระดาษตัดกระดาษเร็วๆตัดเร็วๆตัดเร็วๆจ้ะ
ช่วยจับหน่อย
Iron man ช่วยนายไอรอน
ช่วยจับดีๆนะ
จ้ะ
อืม จับไว้
ความนานฉันแล้ว Iron man
ไม่จะติดอย่างนี้แล้วก็เอาหัวด้านนี้ไง
มันฉีกได้
ฮะ
มันมีรอยฉีกอยู่ไม่ต้องตัด
อ้าวเหรอ
เออต่อด้วยกัน
ป๊าป๊าคุณคุณไม่เหมาะกับ
ฮะ
Iron man หรอกคุณเหมาะกับ อะไรนะ คุณชื่อไม่ได้นะคุณผู้หญิงอะ อะไรนะ
Captain Marvel
ผู้หญิง ก็
Wonder Woman
มาเวลวูแมนเนาะ Wonder Woman
เอาเราก็ทำให้คุณ
โอเคโอเคถ้าทำ Wonder Woman เดี๋ยวจะวาดรูปตรงหน้าอกสีให้ปะ
อืม
เอางั้นใช่ไหม โอเค
และเราไม่มีปากกาล่ะ
เดี๋ยวก่อนสิ
เอ้าอะไร
เราต้องมาต่อเป็นสองชั้นก่อนวัดไซส์กูดก่อนอ่ะกูดมายืนตรงนี้ให้ปาวัดไซส์ก่อน ชั้นเดียวพอไหมเนี่ย พอไหมแม่
อ๋อ
จริงๆอันเดียวก็พอเนาะ
อืม
ตัดหางออกไหมไม่ต้อง
อืมไม่ต้อง
มา
อ่ะดาบ จัดการบาวดิ
โชว์กล้องด้วย โชว์กล้องหน่อย
เอาใส่ชุดให้พี่สาดู
หืมโดนหน้า
อ่ะ
ตัวขอโทษลาบไม่บอกมา
ยกแขน เออ กด กระดาษรูปอะไร
เดี๋ยวทำไหมอัดคลิปก่อน
เออ Wonder Woman เลย
โชว์กล้องด้วย
เขียนไว้ อ่ะเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมเอาขอน้ำมาต้องมาไหน
อาถอดได้ยังในชุด
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวถอดแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
อ่ะถือถือดาบ ถือ โล่โอเคจบ
อ่ะ ไอ้ของมีมีดาวด้วยเหรอคืออะไรเนี่ยตัวนี้คืออะไรบอกใหม่ค่ะ
แบบดับเบิลวูแมน
Wonder Woman เนาะอืม มีมีดาบฟันดาบไง แล้วเวลาป้องกันยกโล่ขึ้นมา อืม มีแส้ด้วยเห็นแส้ไหม แส้อยู่ด้านนู้นเป็นเชือก <laughs> เรียบร้อยค่ะ
แต่ว่าแต่
สิ่งประดิษฐ์ของน้องโปกูใช่ไหมคะ
ใช่
ชุดเกาะ Wonder Woman
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย